ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
87 112แล้วก็จำนวนถัดไปคืออะไร สุธี จำนวนต่อไปเป็นอะไรครับ
ก็เห็นใจครูแกนะ แต่ที่นี่โรงเรียนมันไม่ใช่บ้าน
นั่นดี เด็กจะเอาสมาธิที่ไหนไปเรียนนะ
เห็นลูกบอกว่าบางทีอ่ะก็ให้เด็กคอยนั่งเฝ้าด้วยนะ
นะดูแลแม่ครูให้ครับ
เอาแม่มาทุกวันแบบนี้สงสารเด็ก
จริงๆอะหาคนดูแลเป็นเรื่องเป็นราวอะน่าจะดีกว่า
เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะลูกไปเรียนที่อื่น
สวัสดีลูกสวัสดี ครูประจักษ์ ผมขอคุยด้วยหน่อย
ครับ แม่
ครูครับผมกลับก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ปกครองพูดกันมาเยอะ ผมว่าครูประจักษ์ต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังได้แล้ว
ครับ
ผมพอจะหาคนดูแลแม่ครูได้นะ
ขอบคุณนะครับผอ.แต่แม่ของผม ผมให้คนอื่นดูแลแทนไม่ได้ เอาเป็นว่า แม่ สักครู่นะครับ แม่ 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 แม่
จะไปไหนเนี่ย
แม่
ถ้าผมโต ผมจะขับรถให้แม่นั่ง
เป็นอะไร
แม่จอด
อะไรอะลูก
ยาย จะไปไหนครับ
ที่ผมนัดผู้ปกครองมาวันนี้ ก็ได้เรื่องที่หลายท่านร้องเรียนกันมา นั่นคือเรื่องครูประจักษ์
แม่ แม่
แม่ของครูประจักษ์ เป็นโรคสมองเสื่อม และการที่แกพาแม่มาโรงเรียนด้วย ก็อาจจะสร้างความลำบากใจให้กับหลายๆท่าน ครูประจักษ์บอกผมว่า แกมีแม่อยู่คนเดียว และแม่แกก็มีแกคนเดียว ที่ผ่านมามีหลายโรงเรียน ต้องการครูประจักษ์ไปสอน แต่แกก็ปฏิเสธ เพราะอยากอยู่ใกล้แม่ ครูประจักษ์มักพูดเสมอว่า แม่ คือผู้ให้ชีวิต เอาละครับ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนที่เรารัก ถ้าท่านใดในห้องนี้ เห็นว่าครูประจักษ์ ไม่มีความเหมาะสมกับการเป็นครูที่นี่ ขอให้ไปลงรายชื่อกันมาครับ
แม่ แม่ แม่
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ สวัสดีครับ ผมนาย Tanawat Jantano สรุปจากเรื่องนะครับ เขาเป็นคุณครูคนหนึ่งที่ต้องสอนในโรงเรียนและทีนี้เขามีแม่และแม่เขาเป็นความจำสั้น เขาเลยต้องทำหน้าที่เลี้ยงแม่ไปด้วยทำให้เขาโดนนินทา และโดนบ่นจากนักเรียนและผู้ปกครองทำให้เขานั้นเครียดแต่เขาก็ไม่ยอมย่อท้อ เขายังดูแลแม่เขาต่อไปจนทำให้นักเรียนของเขาเกิดความรักแม่ขึ้นมา จนวันหนึ่งแม่เขาหายตัวไป เขาจึงร้อนรนไปตามหาแม่ของเขา สุดท้ายก็เจอ และได้กอดแม่ของเขา เนื่องจากความเป็นห่วง เพราะแม่ของเขาได้หายตัวไปนั่นเองนะครับ เรื่องนี้นะครับคือเนติธรรมนะครับ เพราะว่าเป็นความกตัญญูที่มีต่อแม่นั่นเองครับ ขอบคุณครับ